ที่แอนจะทำความสะอาดนี่แอนไม่ได้จะมาทำความสะอาดตรงนี้นะคะ บ่แม่นค่ะ แอนจะเอาออกให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทำความสะอาดตูดของเขานะคะ นี่ค่ะ ที่ข้างในที่เป็นตัวดำๆนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าตัวนี้นี่เฮาทำความสะอาดบ่ได้ คือเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดทุกวันนะคะ ตัวนี้นานๆเราจะทำความสะอาดทีนึงค่ะ แอนจะทำเกาออกให้เขาหมดด้วยนะคะ หมดเลยนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวแอนจะทำให้เพื่อนๆดูค่ะ มีแค่สองตัวนะคะเพื่อนๆ คือน้ำส้มสายชูกับน้ำยาล้างจานธรรมดาธรรมดาของเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาทำให้เพื่อนๆดู แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าใครที่ทำเหมือนแอนก็แล้วไป แต่ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าทำยังไงมาดูกันในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แอนจะมาทำความสะอาดหม้อหุงข้าวลูกเก่าๆของเรานี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ หม้อหุงข้าวที่แอนใช้ใส่หุงออกบุฟเฟ่ต์นะคะ ข้างนอกที่เราตักจากหม้อใหญ่ตรงนี้ออกไปเติมข้างนอกนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าเขามีระยะการใช้งานที่ยาวนานนะคะ หม้อลูกนี้นี่แอนใช้มาได้เป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะนี่ ตั้งแต่ร้านเขาเปิดเลยก็ว่าได้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะคะ หม้อนี่ค่ะ สภาพข้างในเขา แต่ว่าแอนจะไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าเขายังใช้ได้อยู่ เก่าจนแบบว่ามัน เมื่อก่อนนี้มีแผ่นรองตรงนี้นะคะ แผ่นอลูมิเนียมรองตรงนี้นะคะ ความร้อนนะคะ ไม่รู้หลุดหายไปไหนแล้วนะคะ มันนานแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตรงตูดของมันนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะ ดำนะคะ เพราะว่ามันเป็นระยะเวลานาน แอนไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำเหมือนแอนหรือเปล่านะคะ ในสันดานของแม่ครัว นิสัยของแม่ครัวเฮาก็คิดที่จะหาวิธีทำแบบว่าให้เฮาไม่ต้องซื้อบ่อยๆนะคะ อันนี้เราก็ทำมาหลายครั้งแล้วนะคะนี่ แล้ววันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสุกช้า แล้วก็ถ้ามันสุกช้านี่ สุกช้า สุกช้า <laughs> เฮาก็สิสิ้นเปลืองทั้งเวลา เสียทั้งค่าไฟเพิ่มขึ้นนะคะ แอนถึงเลือกที่จะขัดนะคะ ขัดข้างใน การขัดของเรานี่ เราจะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลยนะคะ แค่น้ำส้มค่ะ น้ำส้มแล้วก็น้ำยาล้างจานธรรมดาธรรมดานะคะ เดี๋ยวแอนจะทำให้ดูเลยค่ะ กับฟอยล์ขัดหม้อ สกอตไบรท์ทุกครัวเรือนมีอยู่แล้วค่ะ เราจะหาอุปกรณ์ที่เรามีในครัวเรือนของเรานะคะ เพื่อนๆ เฮาสิบ่ได้ไป น้ำยาเขามี เขานั่นนู่น เขามีค่ะ แต่เราเอาแบบประหยัดที่เรามีในครัวน้อยๆ หอยสังของเรา แอนเชื่อว่าทุกๆบ้านมีแน่นอนค่ะ สามสิ่งนี้นะคะ มีแน่นอนค่ะ ทุกๆบ้านนะคะ เราก็ใส่ลงไปโลดค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ หมู่เจ้าคะ ประโยชน์ของน้ำส้มสายชูนี่เขามีหลายอย่างมากมายนะคะ ในประโยชน์ของเขา เขาสามารถทำความสะอาดดอกยางในตู้เย็นในครัวของแอนนี่ ถ้าแอนมีโอกาสหรือถ้าแอนได้ทำ ถ้าไม่ใช่เด็กๆทำก่อนแอน เดี๋ยวแอนจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เขามีมากมายหลายอย่างค่ะ ประโยชน์ของน้ำส้มสายชูนี่นะคะ ฆ่าแบคทีเรีย ฆ่าหยังได้มากมายค่ะ บ่แม่นแค่กินกับก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะคะ <laughs> เพื่อนๆ ประโยชน์ของเขามีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแอนจะทำยังไงค่ะ ในการที่แบบว่า แอนก็จะผสมเขาลงไปนะคะเพื่อนๆ กับอันน้ำยาล้างจานค่ะหมู่เจ้าค่ะ แอนจะใส่ถุงมือสักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนี่เขามีกลิ่นค่อนข้างแฮงและเขากัดนะคะเพื่อนๆคะ หรือถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันบ่ได้เบี้ยนะคะ ไม่ได้ตายเบี้ยค่ะ บ่แม่นสิ่งอะไรที่เบี้ยนะคะ แล้วเราก็นี่นะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ผสมเลยค่ะ แล้วก็บีบออกจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็ใช้นี่สกอตไบรท์ของเฮานี่เลยนะคะ บีบบี้ออกนะคะ อย่าเอาให้ชุ่มฉ่ำมาก เพราะว่าเราต้องหุงค่ะ เฮาก็จัดการเช็ดถูเข้าไปตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนจะเอาให้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้ใส่ไปแบบนี้ก่อนนะคะ ให้ดูค่ะ นี่นะคะ ทาไว้นะคะ แบบนี้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาขัดค่ะ ขัดกันนะคะเพื่อนๆ อย่าใส่เยอะนะ เฮาก็คอยขัดไปแบบนี้ค่ะ ขัดไปนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาดูว่าความแตกต่างของก่อนขัดและหลังขัดเขาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ทำจริงใช้จริงนะคะเพื่อนๆ บ่ได้จกตานะคะ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ เห็นไหม เขาจะเป็นฟองอยู่รอบๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเรามาเอาฝั่งเหลืองๆนี่ พยายามช่วยให้สิ่งสกปรกอันกับน้ำที่เขาเกาะอยู่ตรงตูดมันนะออก หรือเพื่อนๆจะใช้กระดาษหรือผ้าเช็ดก็ได้นะคะเพื่อนๆคะ เห็นไหม ดูค่ะว่าเขาออกจริงๆเลยนะคะ เห็นไหม ยังมีเหลืออยู่อีกนิดนึง เธอไม่สะอาดเหรอ เอาฝั่งนี้เหมือนเดิมค่ะ นะ ทำไปอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมค่ะ ลูบไปเลยนะคะ ก่อนที่ต้องให้น้ำหมดหมาดๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอนะคะ จากนั้น ผ้า ถ้าเพื่อนๆมีผ้าหรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เช็ดค่ะ เช็ดให้เขาแห้งนะคะ เพราะว่าพร้อมที่สิใส่งานอันนี้แอนจะใช้งาน ในอีกไม่ช้านี้นะคะ เราทำไว้ให้เขาแห้งเขาก็สิ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนและหลังนะคะ พยายามเช็ดเขาให้แห้งนะคะ เผื่อเขาจะไม่ได้เป็นคราบค่ะ แค่นี้เขาก็ได้ หม้อหุงข้าวที่ใหม่และสะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ว่าเป็นตลอดเวลาล่ะค่ะ แบบว่าประหยัดเราไม่ต้องไปซื้อให้เขาเปียงเงินเปียงค่ำอีกนะคะ เดี๋ยวแอนเท ตะกอนสีดำๆออกก่อนค่ะ เห็นไหม เราก็ เหมือนใหม่ใช้งานได้อีกต่อไปค่ะ เดี๋ยวแอนให้ดูเลยนะคะ ดูเห็นก่อนและหลังเป็นยังไงคะ ไอเดียและเคล็ดลับง่ายๆ เราไม่ต้องทิ้ง ถ้ามันยังเสียบไฟเข้ายังหุงได้อยู่นะคะ เพราะว่าแผ่นตัวนี้นี่เขาสำคัญต่อการหุงข้าวนะคะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวตัวนี้ ถ้าแผ่นตรงนี้นี่ เสียกะหุงบ่ได้นะคะ บางครั้งข้าวอาจจะเด้งก่อนสุก หรือบางครั้งจากเราใช้เวลา 15 นาที อาจจะเป็น 20 นาที หรือเพื่อนๆอาจจะไม่สังเกต ลองสังเกตดูนะคะ กับหม้อลูกใหญ่ๆของเราที่เราหุงนี่ แอนก็ทำแบบนี้นะคะ ถ้าดูว่า เอ๊ะ เขาสกปรก เราสามารถเฮ็ดของเฮาเองได้เลยค่ะ เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่นะคะ นี่ค่ะ เคล็ดลับและไอเดียเล็กๆน้อยๆที่แอนเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของแอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ สะอาดได้ด้วยของในครัวเรือนที่เรามีนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเสียตังค์เป็นพันๆไปซื้อใหม่ค่ะ เช็คดูกันแล้วก็ลองทำดูกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ